สวัสดีครับเพื่อนๆ มา ลัดคิวก่อนที่จะอัปเดตอีเวนต์เลยนะ เพราะว่า ตู้นี้ก็รอเก็งมานานว่า text มันจะออกมาเป็นยังไง สรุปก็คือมันโอเคมากเลยนะครับ แต่หลักๆเดี๋ยวบอกก่อนคลิปนี้มาเปิดกาชาครับ YOLO ครับตามสไตล์นะครับอาร์ตี้นะครับ <laughs> ตามสไตล์ผมนะ YOLO YOLO เข้ามาเลย ตู้เข้ามาแล้วนะครับ หลังเที่ยงนะ ส่วนคลิปอัปเดตเดี๋ยวตามมานะครับ เอาคลิปนี้ไปก่อนเลยนะ Full step full step นะครับ700นะครับ700เพชร ผมจะเปิด1 full step นะครับ ใบที่ผมคาดหวัง ใบนี้หรือไม่ บอกตรงไม่ใช่ ผมอยากได้ใบนี้ครับ ผมอยากได้ Mech 3ครับ เพราะว่า โดยรวมนะครับ ถ้าได้ใบนี้มาจะทำให้ทีมผม แข็งขึ้นเยอะมากๆนะครับ อย่างที่บอกว่าเกมนี้ aura buff โคตรดีนะครับ โคตรดีมากๆเลยนะครับ aura buff ของ mech นะครับ บวก damage ให้ 24%นะ ทีม damage พุ่งครับ พุ่งมากๆ และแถมเอาไปใส่นะครับ ถ้าได้ใบนี้มา mech ผมก็กลับมาใช้งานได้อีกนะครับ อารมณ์เหมือนไกเซอร์อ่ะ มันแบบถ้าเราค่าไม่ครบมันก็ขาดขาดเกินเกินนะครับ ถ้าได้มานี่ก็ happy ส่วนใบที่อยากได้ใบที่2นะครับ อันดับ2ก็คืออินแกรม ใบนี้นะครับ Metal Genocider นะ ท่านี้ก็เดี๋ยวไปดูคำแปลนะครับ ทีหลังนะ เอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะก็ยิงไกลนะครับ บวกระยะยิงให้1นะ แล้วก็ แท็กเหมือนหลุมดำเลยก็คือถ้าไม่ตายแรงขึ้น 16% ทุกๆ 10 คิโอ้โหนะครับ โอ้โห damage นี้ทะลุแสนแน่ๆแล้วก็อายะนะครับ อายะนี่คือใบที่ 3 ที่ผมอยากได้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ พลังจิตนักบินเผา 1.4 เท่านะครับ เผา 1.4 เท่านะ ได้ 2 ครั้งเลย แล้วก็เป็น sup ของสายโจมแม่นนะครับ ก็คือของอินแกรมนั่นแหละ หรือเอาไปใส่ให้ฟรีดอมก็ได้นะ แล้วก็ สุดท้ายคือหลุมดำบอกเลยว่าไม่อยากได้ เพราะอะไร เพราะว่าผมบวก 5 ไปแล้ว เอามาทำไม <laughs> เอามาก็ต้องย่อยนะครับ ไม่มีประโยชน์อย่าออกนะครับ หลุมดำคนอื่นอยากได้ไปหาคนอื่นนะครับ อย่ามาหาผมนะ ไม่เอาแล้วนะหลุมดำอ่ะ <laughs> โอเคมา เหมือนเดิมครับ เรามาเรียกโชคกันก่อนด้วย step พื้นฐานของเรา เช็คดวงครับ อันนี้ฟรีประจำวัน ถ้านะครับ ถ้ามีแบบรุ้งนะ รุ้งรัวหน่อยนะ ก็แสดงว่าวันนี้ดวงมานะ เช็คดวงประจำวันไม่มีอะไรนะ เบาๆไป มานี่ผมดองไว้เสมอนะครับ เพื่อการรัชนีนั่นเอง เอามา เราจะเปิดนะครับ หลอกเกมนะครับ <laughs> หลอกตัวเองด้วยนะ หลอกตัวเองด้วย สักสาม full step แล้วกันถือว่าเราเปิด3 full step แล้วเดี๋ยวพอรอบที่4เราไปเปิดของจริงกันนะครับ รอบแรกมา อนุสมมตินะครับ สมมติว่าเราตอนนี้เราเปิด step 1อยู่นะ แต่เป็น step 1แบบ10ใบ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนะครับ ตู้นี้เป็นท่าปกติหมดนะ เปิดได้จากตู้ปกติ ไม่มี limited นะครับ เงียบนะครับ เฮ้ย นี่ มีนะ อินแกรม SR นะ มีอินแกรมไหมเห็น เฮ้ย อาจจะเป็นแบบลางบอกเหตุนะครับ ลางสังเห่านะ มา full step หลอกๆครั้งที่2นะครับ เงียบเหรอ เงียบเหรอ นี่นิดนึงนะ สักใบหนึ่ง เงียบว่ะ ปื๊ด ไม่โดนอะไรเลยนะ มา full step หลอกๆครั้งที่3นะครับ ก็ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วลุง กี่ใบ กี่ใบ ตืดโป้งหนึ่งมีหนึ่งนะครับ รู้สึกจะเป็นใบที่2 3นะ ถ้าโหลดนี่ก็แบบ ไม่ต้อง ถ้าโหลดแล้วก็ได้Metal Genocider นี่คือแบบไม่ต้องไปเปิดเลยเนาะ full step มา อือหือ Black Getter Getter Beam Black Getter นี่คือแบบรุ่นแรกเลยนะ รุ่นแรกพระเจ้าหาวเลยนะ ก็ได้ โอเค ยังถือว่าเอาออฟนะครับ เอาออฟมาอัพนักบินนะ อ่ะ ไม่มีอะไรละปื๊ด อ่ะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย โอเค เราหลอกไปเรียบร้อยนะครับ3 full step ตอนนี้ ดวง อ่ะ อีกทีนึงแล้วกัน เพราะปกติเราจะเปิด4 full step ถือว่าเราเคลียร์ full step แรกไปเลยนะ อ่ะ อีกทีนึง อีกทีนึง ถ้ามันจะดวงซวยขอให้มันหมดไปกับ full step ตั๋วฟรีนี้นะครับ เงียบนะครับ เงียบเงียบ ไม่มีอะไรเลยด้วยนะ นี่มีอากันนะครับ ระดับ R อยู่นะ ใบหนึ่ง สองใบ สองใบ โอเคครับ เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ มา ของจริงครับ โชคร้ายหายไปแล้ว เมื่อกี้มีหนึ่งรุ้งก็ถือว่าดวงวันนี้น่าจะค่อนไปทางดีนะครับ ค่อนไปทางดี แล้วก็ได้อากัน R กับ SR มา อ่ะ เหมือนเดิม ลองกันเลย step แรกนะครับ ให้มันจบที่ step 3เลยเหมือนรอบที่แล้วได้ไหม โอ้โห ตอนไกเซอร์นี่คือแบบโคตรปลื้มอ่ะ ไม่รู้ดวงมันจะหมดไปแล้วยัง อ่ะ เดี๋ยวพูดมากกดเลย step แรกนะครับ เฮ้ยถ้าจะเงียบ ไม่เป็นไรขอไปปังๆที่ step 3กับ4นะ เงียบจริงๆด้วย โห R R R นะครับ มัน boost rate ให้นะ มัน boost rate ให้ ก็บวก5เรียบร้อยนะ ถ้า R step 2นะครับ150เพชรยังไม่การันตีอะไรนะครับ2 step แรก เงียบเหรอเงียบเหรอโอ้โหเงียบจริงเหรอ เฮ้ยหรือว่าดวงไปกับไกเซอร์หมดแล้ววะ <laughs> เอ้ยไม่เงียบหนึ่งอัน มีหนึ่งนะครับมีหนึ่งรู้สึกจะใบที่4หรือ5นี่แหละ2 3 4น่าจะใบหน้านะครับ ใบที่6เหรอโอ้โหทาอามารัวๆนะครับ โหลด โอเคไม่มีอะไรละ แต่ก็ออกลุงนะออกลุง โอ้โหนี่คือแบบเอามาทำบ้าอะไรเยอะแยะวะเนี่ย บวก5ไปเรียบร้อยแล้วนะ มี SR หลุดมาใบนะฮะ ต่อนะครับ step ที่3การันตี1ใบนะครับ step นี้แหละมันต้องมาเหมือนรอบที่แล้วเหมือนไกเซอร์เอามาเหมือนไกเซอร์เลย step นี้เมทัลเจโนไซ แล้วก็ step ที่4ก็เมคค่า3ฝันหวานโคตร1ใบ โอ้มัน boost rate หนักมากเลยนะ ถ้ามาอย่างนี้ให้เอา SR นะฮะให้แบบบวก5ไปเลยก็ได้นะนี่ถ้า R นี่ผมล้นไปเลยนะเนี่ย ตอนนี้ตื่นเต้น ใบต่อไปแล้วใช่ไหม ยัง โหลด ไม่โหลดว่ะเฮ้ย ซับซ้ำ อะไรเนี่ยอะไรของคุณเนี่ยเอาแล้ว ลางไม่ดีแล้วนะเนี่ยซับซ้ำ คืออะไรก็ได้อะแต่ไม่ชอบซ้ำอะ แล้วแล้วซับกาโอซ้ำเอาไปใช้อะไรวะเนี่ย ไปย่อยแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันย่อยได้อะไร step สุดท้ายละ เอาเป็นว่า1ใน3นะครับขอ1ใน4เนี้ยไม่ขอหลุมดำอย่าออกหลุมดำขอร้อง please อย่าออกหลุมดำออกหลุมดำมานี่คือแบบ ใส่หน้าเลยมา step สุดท้ายนะครับ ว่าแต่มันจะออกแค่1ใบรัวๆเลยเหรอ แถมหน่อยดิแถมหน่อย โอ้โห1ครับ ถ้าโหลดนะครับถ้าขึ้นโหลดคือได้แน่ๆ1ใน3แต่ไม่รู้ว่าอะไรนะ ออกถ้า SR ของอาการมาหน่อยให้ครบบวก5ไปเลยไป อีกกี่ใบเนี่ยใบที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับซะด้วย น่าจะใบหน้า โอเคโหลดนะโหลดนะ โหลด มาแล้วอะไรก็ได้ ไม่เป็นซับก็จะดี ถ้าแม็ก3นี่เฮที่สุดอยากได้แม็ก3อยากได้แม็ก3เอ้ยแม็ก3 โอ้โห อยากได้อะไรก็ได้ สุดยอด <laughs> ตู้ engram แต่ดีใจที่ได้ mech 3 <laughs> เอาแล้วทีมผม มาแล้วเว้ย engram เดี๋ยวเราไป ลุ้นๆจากพวกใบฟรีเอาแล้วกันเนาะไม่ต้องไปซีเรียส เอาแล้ว aura buff มีเวอร์ชิล มี mech เวลาทำแต้มใน Interception Battle มันจะได้เยอะมากครับ กับพวกที่มี aura buff นะ happy ละ happy โคตรๆบอกเลยว่า happy โคตรๆคือใบนี้อยากได้สุด อยากได้สุด ถึง engram มันจะเทพแต่ก็ไว้ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้ว engram text มันคล้ายๆแกนซันแล้วผมก็ทำแกนซันค่อนข้างจะดีแล้วไง ถึงแม้มันจะยิงถึง 6 ช่องก็เถอะ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ค่อยปั้นที่หลังก็ได้ engram ไม่รีบนะครับ แต่นี่สิของจริงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ สั้นๆง่ายๆ เปิดกาชายั่วๆบดๆไป ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ได้ตัวที่หวังนะ ผมได้ละ happy โอเค แล้วเจอกันครับกับคลิปหน้า บ๊ายบาย